ก็ขอสวัสดีในคลิปนี้นะครับ เราได้พวงหรีดแล้วครับ เราได้พวงหรีดแล้ว นะครับพวงหรีด ที่จะไปมอบให้น้อง อายหรือว่าเด็กหญิงวนิสาทองมากนะครับ ที่ประสบเหตุ จุดทางโค้งแล้วก็ ทำให้เสียชีวิตนะครับ เราจะเดินทางไปมอบให้ทางเจ้าภาพณที่วัดนะครับ แล้วรถไปไหนล่ะ ฮะ
นู่นไปแล้ว
นะครับ นี่ครับ พวกเราทีมงานก็อาสาเป็นตัวแทนนะครับ เป็นตัวแทนทางบริษัทเพื่อที่จะไปมอบพวงหรีดให้กับ งานศพของน้องนะครับ เรากำลังเดินทางไปที่งานครับตอนนี้ ครับ ชื่อว่าบริษัท LML D-Well อ่านยากจัง ฮะ แล้วเขาทำตัวหนังสือแบบนี้ด้วย อ่านยากไหมครับพี่น้อง โอ้โห
LML
LML
Development จำกัด
ตอนนี้เรากำลังเดินทาง ไปกับรถ นะครับ รถคนหล่อนะครับรถคนหล่อ เราต้องชมไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเขาไม่ให้นั่งรถด้วยครับ นะครับ เรากำลังเดินทางไปเลยนะครับ ไว้พบกันที่ทางเข้า หมู่บ้าน แล้วก็จะถึงที่จะถึงวัดนะครับ เราไปพบกันที่นั่นเลยนะครับ เรามาชมกันต่อนะครับ เราได้เดินทาง เข้ามา ในหมู่บ้าน ไพศาล ก่อนที่จะเดินทางเข้าไปถึง หมู่บ้านที่น้องจัดงานนะครับ แถวนี้เป็นซอยคุ้มหนองเต่านะครับ จะเข้าไปสู่ถนนหลัก ไพศาลป่าชันนะครับ
แค่น้ำมาถึงทั้งสี่
ไม่ตรงนี้เขาน่าจะมีนะเนาะ
นี่อะไร
ไอ้
ไฟเหรอ ทางบอกใช่ไหม
มีพวกมีไฟ
หรือยังไง
ไฟสองทาง
อ๋อ แล้วก็นี่ก็คือเส้นทางบ้านไพศาล ถนนหลักนะครับ ไพศาลป่าชันนะครับ เรากำลังเดินทางไปที่ งานศพของน้องนะครับ เดินทางไปมอบพวงหรีด เป็นตัวแทนของทางบริษัทนะครับ ครับตอนนี้เรามี เพื่อนของน้องที่เสียชีวิต ได้ร่วมเดินทางครับนำทางอยู่ครับตอนนี้ สถานที่งานครับจัดอยู่ในวัดนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไป มอบพวงหรีดให้นะครับ เป็นตัวแทนของบริษัทนะครับ
ทะเบียนรถเขาก็กรุงเทพด้วยแหละ เหมาะเจาะนะ
ครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็นวัดนี้นะครับ ถ้าเขาจัดงาน หนองจานสังเทิน เป็นวัดนี้ ไม่รู้จะใช่หรือไม่ครับ นะครับ ถ้าใช่ก็ เรามาถึงใกล้จะถึงที่หมายนะครับ เป็นตัวแทนของบริษัท LML Devel จำกัดนะครับ ใช่หรือเปล่าถ้าเลี้ยวก็ใช่แหละครับ ใช่ไหมใช่ ใช่เลย ใช่เลย
ที่จอดก่อนนะจ๊ะอาจารย์
ครับตอนนี้เราได้เดินทางมาถึง ในงานแล้วครับ เพราะว่า งานศพของน้องครับจัดอยู่ ที่วัด บ้านสังเทินหนองจานนะครับ ทีมงานเราเป็นตัวแทนของบริษัท นะครับที่ กรณี เฉี่ยวชนน้องทำให้น้อง เสียชีวิตนะครับเราก็มา ร่วมด้วยช่วยกัน มา เติมขวัญกำลังใจให้กับ ทางญาติของน้องหรือว่าครอบครัวของน้องครับ ชื่อว่าเด็กหญิงวานิสา ทองมาก ชื่อเล่นว่าชื่อน้องอายนะครับ นี่ครับ เอา ไปเพราะว่า ผม เป็นคน บันทึกภาพ ก็ต้องไปก่อน อันนี้จะเอาแต่ภาพนิ่งใช่ไหม
เดี๋ยวก็
โอเค
เราทำความนี่
ก็ได้เหงื่อได้เหงื่อ
อ๋อนี่เนาะ
โอ้ ถอดแล้วมัน
ส่งให้เขา
โอเค
บ่ได้อยู่เลย
ก็ได้อยู่โดนหรอก เยอะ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 
เราไม่ยินเนี่ย มันแจกเรา เสียยังเลย
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
เนี่ย พอดีเป็นตัวแทนมาแทนบริษัทเขาจะเดินทางมาพรุ่งนี้
เชิญข้างในเลยนะคะ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับ
ผมเป็นตัวแทนมา มอบก่อนนะครับ เดี๋ยวทาง เจ้าของรถจะตามมา ที่หนึ่งนะ
มืดมืดอยู่ ทำไมกล้องมันเวลาถ่ายแล้วมันช้าจัง
เป็นงั้นแหละ
นะ กว่ามันจะแชะได้
มันโค้บ่อย
นี่แหละมันก็เลยทำให้เครื่องช้า เดี๋ยวผมขอมอบด้วย
เดี๋ยวรอไฟก่อน
ถ่ายนะ
เอาก่อนของคนเราเนี่ย
มือต้องใช้แสงโทรศัพท์ช่วย แสงกล้องช่วย
มือลง พื้นที่จะเก็บนิดเดียวพอ
พื้นที่กรรม มีงี้ด้วย
ได้อยู่ ถ่ายได้เลยผมเลย ถ่ายหน้าผมเลย
เดี๋ยวให้ญาติพี่น้องถ่าย นะ ขอถามเลยว่าพรุ่งนี้ศพน้องจะเผาเวลาไหน
คือโลกไอ้พระฉันเสร็จ
ฉันเช้าใช่ไหม
ฉันเช้าก็ประมาณ8 โมง 9 โมง
ครับผม ครับ
เพราะว่าหน้าเลย9 โมงแล้วเขาไม่ให้
อ๋อ ครับผม